เราจะแต่งตัวกันนะคะบอก นี่จะแต่งตัวนะคะ อืม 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 ไม่เช็ดผมกันลูก จะแต่งตัว เช็ดผมให้แห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวนะแม่ ตะแคงขวาให้แม่ก่อนตะแคงให้ขวา ตะแคงขวาก่อน มาเช็ดผมก่อนเดี๋ยว มาเช็ดผมให้ก่อน อืมอืมอย่าพลิกลูก อย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวแค่คิ้วหูด้วย นะ จึ๊บจึ๊บจืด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 อย่า เนี่ย วินิตไม่เอาค่ะลูก อย่าบังหน้าจอสิไม่เอาลูกไม่บังหน้าจอตัวเองนะจึ๊บจึ๊บเฮ้ย นักเด็กดำดำเลย นักเด็กดำดำเลย เช็ดจิ้มจิ้มกัน มาบังจิ้มไว้สิ ให้เห็นจิ้ม ไม่ใช่เห็นจิ้มไม่ได้ นะเป็นผู้หญิงเห็นจิ้มจิ้มไม่ได้นะ <laughs> อืม ใครคะใครแต่งตัว นี่แต่งตัวเหรอคะลูก อืม ใส่เสื้อก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่ไปใส่เสื้อก่อนนะ ใส่เสื้อแล้วก็เด็กก็ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ อืม อะลูก ใส่เสื้อก่อนอย่ากินอย่ากินเพิ่งกิน มา ง่วงเหรอคะ จุ๊บจุ๊บมีจะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ จับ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 จุ๋มอะจุ๋ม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 อะจุ๋ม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 อะจุ๋ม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  มาอย่าเพิ่ง ขนาดนี้ มาแม่กันนะคะ จะพลิกโชว์เหรอคะลูก อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งพลิกนะคะ มาค่ะ มา เดี๋ยวแพมเพิร์สเดี๋ยวค่อยใส่พักจิ้มจิ้มก่อน โอเคไหม พักจิ้มจิ้มก่อน มาเราจะมาแคะหู ขี้หูกันนะคะ เห็นไหม จิ้ม ทำความสะอาดสะอาดหูก่อน หลังอาบน้ำใช่ไหมคะ อืม เก่งจังเลย เราจะไม่แคะลึกเข้าไปในหูนะคะ เพราะเด็กอยู่ หน้าแม่ก็จะสมๆหน่อยมาข้างซ้ายข้างขวาข้างซ้ายเออชืบมา อืมนี่ยังทำไม่เสร็จลูกยังทำความสะอาดไม่เสร็จนะคะ ค่ะยังไม่เสร็จนะคะ รอสักครู่นะคะมาตะแคงให้แม่ก่อน อืมอืม เราจะมาแคะสะดือนะคะสะดือดำ ทำความสะอาดสะดือใช่ไหมคะ อืม สะดือ สะดือเวนิส นี่ไหนไหนลูก หูดำปิ๊บปีเลยอ่ะ เพิ่งทำความสะอาดไปวันนั้น จ้า ง่วงเหรอคะ ขออภัยในความแน่สดนะคะ อยู่บ้านก็จะโทรมๆหน่อยค่ะ หน้าไม่แต่งใช่ไหมคะ แม่ไม่ได้แต่งหน้าเลย หน้าก็เชียวหัวก็ฟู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 ธรรมชาติมากค่ะ นี่ ก็ลูก ค่ะยังจะเสร็จแล้วค่ะ พ่อดำ พ่อดำมาก อืมห้านาทีกัน เสร็จแล้ว มาใส่แพมเพิร์สกัน ใส่แพมเพิร์สกันนะคะ เพราะเดี๋ยวจะฉี่ใส่ กินกิน ใช่ไหมคะ อืม ชุบชุบชุบ ใส่กางเกง ใส่เกงด้วย นิ่งเลยเหรอคะ หรอ นี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะวันนี้ <laughs> บ๊ายบาย